กราบสวัสดีผู้ติดตามช่อง YuGiTo ทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ยังพบกับผม YuGiTo กันอีกเช่นเคยและกราบสวัสดีผู้ที่หลงเข้าไปดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็ยังอยู่กับเว็บ FG Shop เหมือนเดิมนะครับผมและเราก็ยังอยู่กับสัปดาห์ของกิจกรรมสุดพิเศษของทางร้านนะครับผม ก็ทุกคนก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะนะครับผมท่านใดที่ต้องการจะรับสินค้าก็ ร่วมเรียกว่ายังไง ก็ร่วมกิจกรรมเยอะๆนะครับผมก็ซื้อ สินค้าที่ได้ต้องการก็เยอะๆนะครับผมก็ ทุกอย่างนี่ล้วนเป็น คะแนนของแต่ละบัญชีแต่ละท่านนะครับผมแล้วก็อันนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับเป็นวงล้อ ID นะครับผมอันนี้เหมือนว่าจะได้คะแนนแบบเป็นคะแนนบวกนิดนึงนะครับผมสำหรับ กิจกรรมนะครับลิ้นพันขอประทานโทษนะครับผมก็เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ขอประทานโทษนะครับพอดี ลืมกดอัดตอนเข้าสู่ระบบก็ไม่เป็นไรนะก็เป็นทางธรรมเนียมของทางช่องเรานะครับผม อ๋อแล้วก็ วันนี้นะครับผม ทางร้านก็ลดประมาณ 30% นะครับผมก็ เป็นเรื่องที่ดีมากตอนนี้ก็ยังอยู่ 30-35% อยู่อย่างนี้นะครับผม ก็รอลุ้นกันนะว่าพรุ่งนี้จะเท่าไหร่ก็ขอให้ลดเยอะกว่านี้ก็ยังนิดนึงก็ยังดีนะครับผมก็ เราก็ไปกันเลยนะครับผมเลิกนอกเรื่องแล้วเราก็ให้โค้ดเราก็จะไปไวกันนิดนึงนะครับผม ก็ท่านใดที่ ต้องการจะใส่ เครดิตเพิ่มหรือจะเติมนะจะเติมเครดิตเพิ่มหรือเติม point เพิ่มนะครับผมก็ เหมือนเดิมครับ อั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับใส่จำนวนเงินนะครับผมแล้วก็ คัดลอกลิงก์แล้วก็วางไปนะครับผมและอย่าลืมสำคัญอย่าลืมเติม wallet ด้วยนะครับผมบางทีเติมแล้ว ลืมเติมก็อาจจะเป็นปัญหาได้ครับผม ก็สำหรับโค้ดของวันนี้นะครับผมก็คือ sg.katmod67 นะครับผมอีกครั้งนะครับผม sg.katmod67 นะครับผมกดไปเลยนะครับผมตอนนี้เราก็ได้ครบที่เรียบร้อยนะครับผมก็ เครดิตก็เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็อาจจะมีหานิดนึงก็ขอประทานด้วยนะพอดีตื่นมาอัดคลิปแต่เช้านะผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YuGiTo นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆและคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆของทางช่องเราแล้วผมแล้วก็มาร่วมสนับสนุนของ เว็บ FG Shop ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ